ข่าวสารจากฟ้าสวรรค์มาถึงท่าน วันที่ 27 พฤศจิกายน 2021 มีดังนี้ จงให้ใจของเจ้าเต็มไปด้วยคำขอบพระคุณ เมื่อเจ้าขอบพระคุณเราสำหรับพระพรในชีวิตของเจ้า สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ราวกับว่าเกล็ดได้หลุดจากตาของเจ้า ทำให้เจ้าสามารถมองเห็นความยิ่งใหญ่ของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อตาของเจ้ามองเห็น เจ้าก็สามารถหยิบสิ่งที่ต้องการจากพระคลังของเราได้ ทุกครั้งที่เจ้าได้รับของขวัญอันงดงามจากเรา จงให้ใจของเจ้าร้องเพลงสรรเสริญนามของเรา จงสรรเสริญเราด้วยภาษาของสวรรค์ด้วยคำว่า ฮาเลลูยา และให้คำนี้เป็นคำสรรเสริญแห่งจิตใจของเจ้า ชีวิตที่เต็มไปด้วยการสรรเสริญและการขอบพระคุณจะกลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยการอัศจรรย์ เจ้าจะมีใจจดจ่ออยู่ที่เรา และสิ่งที่เราจะกระทำแทนการพยายามควบคุมทุกสิ่ง นี่คือฤทธิเดชแห่งการสรรเสริญ ลูกเอ๋ยจงให้เราเป็นศูนย์กลางแห่งจิตใจเจ้า เราได้สร้างเจ้าตามฉายาของเรา และนี่คือวิถีที่เราได้สร้างให้แก่เจ้า จงเพลิดเพลินกับชีวิตที่บริบูรณ์ และเต็มไปด้วยการสรรเสริญและการขอบพระคุณเถิด